เป็นแล้ว
เปิดเครื่องก่อนเนี่ยโอเค
เปิดแล้วค่ะ แล้วก็
กดอะไร
กด read
read ใช่ อันนี้คือเครื่องวัดความอะไรคะ
ความขุ่น
หน่วยเป็นอะไรคะ เนี่ยค่ะ
ร้อย
หน่วยเป็นอะไร เอ็น ที ยู ความขุ่นเท่าไหร่คะ น้ำดิบ
สามร้อยสามสิบสอง
สามสิบสองจุดหกโอเคเดี๋ยวจดไว้ จดไว้ โอเค อันนี้ทราบละ
เอาออกก่อนค่ะ
เอาออกค่ะ
ทุกคนดูวิธีการเอาออกนะคะ เอาออกตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เก็บไว้ที่เดิมนะคะ
อ่าใส่ออกมาแล้วก็เทคืนค่ะ
แล้วก็เปิด ค่ะ เปิดอันนี้นะคะใส่ไว้ตรงช่องนี้นะคะ
อืม
เอาไว้ตรงเทตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เทไปเลย
เทคืนไปเลย อ่ะ แล้วรินน้ำกลั่นด้วยค่ะ
แล้วก็ใส่นี้อ๋อ
รินน้ำกลั่นก่อน
ลืมไป
อืม อันนี้ให้ของขวัญทำเอง ขวัญจำได้ไหม
จำได้
อ่า
แล้วก็เทที่เดิมนะคะ ให้มันแบบเขย่าเขย่านิดนึง
ค่ะเททิ้งไปเลยค่ะ อ่า
เดิม
อ่า แล้วก็ปิดฝาเก็บไว้แป๊บนึง เดี๋ยวเราก็ต้องใช้อีกค่ะ เอาปิดเนี่ยก่อน จะได้ไม่เปลืองถ่าน
นะคะอ๋อลืมไป
ออฟก่อน
เลยลืมไป
อันนี้เดี๋ยวแม่ลง YouTube ไปของขวัญเลยดีกว่า
อึ๊บ
อ่ะ อันนี้อันไหนเกินบ้างคะ ไหนเกิน หนึ่งพัน มิลลิลิตร
นี่ค่ะ
หนึ่งพัน มิลลิลิตร เท่ากับหนึ่ง หนึ่งอะไรคะ
หนึ่งหนึ่งร้อย
หนึ่งพัน มิลลิลิตร เท่ากับ หนึ่ง ลิตรค่ะ
อ่า
เข้าใจไหมคะน้ำ
แล้วก็
น้ำหนึ่งลิตร
เทลงไปในนี้นะคะ
นมหนึ่งลิตรที่ของขวัญกิน น้ำหนึ่งลิตร น้ำหนึ่งลิตร ไม่ใช่นม แม่พูดผิด
เทใส่ลงไปในนี้นะคะ
ใช่ค่ะ นั่นคือไม่เอาไง เป็นน้ำที่แบบ เราต้องจัดการออก เห็นไหม สังเกตดูว่า ตอนนี้ของขวัญจะเทสให้ดูว่า ตอนนี้
คือมันขุ่นแล้วอ่ะ
น้ำมันขุ่นใช่ แล้วของขวัญจะทำให้น้ำใส
มันขุ่นได้ไงอ่ะ
ของขวัญจะทำให้น้ำใสนะ
มันขุ่นได้ไงอะคะ
มันเป็นน้ำจาก จากไอเนี่ยบ่อ บ่อดินนะคะ แล้วเขาเอาไปผลิตเป็นน้ำประปาในโรงงาน เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำให้น้ำใสก่อน
อันนี้คือเขาขายน้ำเหรอ
อ่ะ เราขายเคมีไง บำบัดน้ำให้เขานี่แหละ อ่ะ สรุปแล้วของขวัญเอาแกนลงค่ะ ค่อยๆค่ะ จับแกนด้วยค่ะ เอามือจับด้วย โอเค
อันนี้
อ่ะ ทั้งหมดเลย ขวัญจะเริ่มโดสที่เท่าไหร่คะ เมื่อกี้เริ่มที่เท่าไหร่นะ แก้วบิ๊กเกอร์แรกอะ หกอะไร
หกสิบ
หกสิบ พี พี เอ็ม โอเค ก็คือหกอะไรที่ของขวัญใช้สลิงดูด
อันนี้มันอันนี้เรารู้เลยนะคะ เวลาปั่นนะคะ เราต้องขยับหน่อยค่ะ
อ่า เดี๋ยวมันจะโดนบิ๊กเกอร์แตก โอเค อืม ของขวัญเริ่มที่หกอะไร ขวัญใช้เนี่ย ใช้ syringe อะ ใช้ syringe อันเนี้ย ดูดอะ syringe นี่เท่าไหร่ syringe สิบ มิลลิลิตร
สิบ มิลลิลิตร
ของขวัญใช้ที่เท่าไหร่ บิ๊กเกอร์แรกอะ
หก
หก อ่า หก มิลลิลิตร นะ หก มิลลิลิตร กับ หก ซีซี เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะ
ไอ้ขวัญเอ้ย
เหมือนค่ะ
อ๋อนี่เป็นมุกใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ขวัญไม่รู้ขวัญไม่เคยเรียน
อ๋อแม่ยังไม่ได้สอนโอเคโอเคแม่แค่บอกให้ขวัญทำตาม
ก็ขวัญไม่เคยเรียนนะ
อ๋อนี่ไงแม่สอนแล้วว่าหกมิลลิลิตรกับหกซีซี
กับหกซีซีเท่ากัน
เท่ากันเวลาของขวัญไปซื้อของอ่ะ ที่เซเว่นอ่ะที่มันเป็นน้ำขวัญต้องดูอ่าโอเคแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ของขวัญ
เสร็จแล้วค่ะ
dilute pack
แพ็ก
ขวัญ dilute pack นะคะแพ็คคือแพ็คตัวนี้
อัน นี้คือแพ็ก ดูดิค่ะอันนี้คือมือสีเขียวมือสีเขียว
นี่ เมื่อกี้ขวัญ dilute มาเท่าไหร่ดูดมาเท่ากับ
อันนี้คือ
หนึ่ง อะไร หนึ่งมิลลิลิตรแล้วผสมน้ำให้ได้เท่ากับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะทำเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
L เท่ากับหนึ่งซี นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ ต้องให้มันแบบถึงขีดตรงนี้ค่ะ
อ่าโอเค อันนี้แม่สอนนี่เขาเรียกว่าอะไร
ไอเอขวดชมพู่อะนั่นค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้คือ burette ค่ะ ขวดรูปชมพู่คืออันนี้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 นี่
ที่แม่ แม่เคยสอนแล้วนะขวัญ
สอนเลยนี่นี่ขวดรูปชมพู่ค่ะ
ตอนตอนนั้นนะคะ ครูตอนปหนึ่งใช่ไหมคะ
อือฮึ
ครูก็ถามว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไร อันนั้นเขาเรียกว่าอะไร
อืม อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไรอ่ะ
เอออันนี้แหละของขวัญ
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
ของขวัญจำไม่ได้
ทรายอะไร
ทรายหลับ
ไม่ใช่ <laughs> ขวัญเอ้ยทรายหลับมันคือน้ำเชื่อม
ไซไลท์
ไซเลน
ไซเลนติก
ไม่ใช่ <laughs> ทรายอะไร
ไซเลน
ทรายอะไร
ไซ
ไซลินเดอร์
ไซเลนเดอร์
ใช่ไหม
ใช่
เออขอให้ปิดประตูให้แม่หน่อยเดี๋ยวพี่อ๋อยอบรมอยู่ ตอนนี้ต้องอบรมออนไลน์นะคะช่วงโควิด
แล้วก็แล้วครูแล้วครูก็ถามว่า
พนักงานของเราก็จะต้องอบรมออนไลน์
เพราะว่าตอนนั้นนะคะ
มันคือ cylinder นะอ่าเอามาเก็บไว้มา
เพราะว่าตอนนั้นนะคะของขวัญนะคะขวัญขอเล่านิดนึงตอนนั้นของขวัญอะ
ต่อไป
อ่านอ่านไอ้ที่มันเป็นพวก ขวดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในวันสมุดแม่วาชีอะค่ะ
อืม อืมอืม
แล้ว แล้วตอนนั้นวันนั้นพอขวัญลงจากรถเสร็จขวัญจะไปโรงเรียนแล้ววิชาแมทอะค่ะครูเขาให้ถามเกี่ยวกับอันนี้และดีเลยที่ขวัญถามแม่ตอนที่ขวัญอยู่ในรถแล้วเวลาขวัญดูไอ้สมุดใช่ไหมขวัญก็ถามแม่ว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมก็เลยจังหวะพอดีเลยเหรอ
แล้ว ใช่ขวัญก็บอกว่าแล้วครูก็ถามว่า ครูก็บอกว่าอันนี้คืออะไรแล้วหนูก็บอกว่า big girl
อ
แล้วครูแล้วหืนูก็ได้หนึ่งแต้ม
ม <laughs> เออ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 
แล้วแต่ไอ้ขวดชมพู่อะหนูพูดว่าหนูหนูก็ไม่รู้เหมือนกันภาษาอังกฤษมันคืออะไร
คุณรู้ชมพู่
ขวดชมพู หรือว่าก็ขวดเหมือน
เออว่ะคุณรู้ชมพู่อ๋อ volume volume flask
Volume Plus
flask แม่ก็ลืมละเออแต่อันเนี้ยคือ
Fast
cylinder นะกระบอกตวงก็จะมีหลายขนาด
มันก็จะเป็นแบบ
ไปโอเค test ต่อ
ยาว
test ต่อ test ต่อ test ต่อเดี๋ยวมีน้ำเสียอีกอันนี้น้ำดีนะคะน้ำเสียจะเหม็นนะคะของขวัญน่ะต้องช่วยแม่เหมือนกันหาค่าขนมนะวันนี้นะ
โอเคค่ะเดี๋ยวลูก
วันนี้มาช่วยแม่ที่โรงงานสรุปแล้วของขวัญ เอ่อหมุนไปที่อะไรคะ
สองร้อยค่ะ
สองร้อย
ค่ะ ขอขอทำเองนะคะ
อือฮึอ่าแล้วก็กด
นี่ค่ะ แล้วก็กด run
run ปึ๊บอืม
โอ้ยไม่มีเสียงเลยค่ะ
ทีนี้จะกวนละเราก็เทนี่ออกมาใส่บีเกอร์เลย ของขวัญก็เริ่มที่หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเหมือนกันขวัญว่าพอไหม
อุ้ย ไม่แต่เวลาเทอย่างเงี้ยมันดูแบบเหมือนเป็นสีฟ้าเลยอะ
เหรอของขวัญคิดว่ามันพอไหมเนี่ย ถ้าไม่พอเดี๋ยวต้อง dilute ใหม่อ่ะลอง
ได้รู้ ทำยังไงคะลืมแล้วค่ะ
นี่ไงหนึ่งมิลลิลิตรผสมน้ำน้ำกลั่นนะร้านต้องใช้น้ำกลั่นนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ ต้อง
อ่ะต่อ
ไม่มีเหมือนน้ำวนเลยค่ะ
อ่ะต่อต่อต่อไป
ทำไมคะ
ดูดค่ะใส่ลิงก์ดูดที่เท่าไหร่เริ่มที่หกสิบ
หกสิบค่ะ
หกสิบ พี พี เอ็ม นะคะ
หกสิบ
ก็คือหนึ่งเอหก
คือ
มิลลิลิตร ค่ะ
อันนี้คือเลขหกค่ะ
ค่ะ no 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 ดูดแพ็คเข้าไปใส่สิคะลืม
อ๋อเลย
แหมลูกค้าเอ่อคุณนักวิทย์คนนี้น่าเชื่อถือไหมคะเนี่ย
เชื่อถือมากค่ะก็ลูกแม่อ้อม
<laughs> วันนี้เอาค่าขนมกี่บาทเนี่ย
อันนี้นะคะอุ้ยไม่มีลมค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ความขุ่นเท่าไหร่สามสิบสองเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อดูดูดูก่อนดูอยู่ โอเคโอเค ไหน
อันหนึ่งค่ะ
ดูดขึ้นมาเกินหกก่อนก็ได้แล้วหนูค่อยๆกดลงไหนหก
เสร็จแล้วค่ะ
หกป่ะ โอเค เก่งมากใส่บีกเกอร์ที่หนึ่งค่ะ
จู
จูดลงไปอ่ะ
ด ต่อมาเจ็ดค่ะเลขเจ็ดค่ะ
แล้วเรามาไล่โดสกันอ่าฮะ เจ็ด พอเปล่าเนาะ ไม่พอเดี๋ยวแม่ผสมให้
เสร็จเลยค่ะ
ค่ะ
จูด
อ่าต้องระวังอย่าให้มันกระเด็นนะของขวัญต้องเจ็ดจริงๆนะ
ฮะ
ให้มันได้เจ็ดจริงๆคืออย่าแบบว่าให้มันพุ่งไปตรงอื่นไม่ได้ค่อยๆอันนี้คืออะไรคะ
แปดค่ะ
อ่า แม่ว่าน่าจะพอ
ตอนนี้เราอยู่โรงงานของแม่อ้อนนะคะ
อืมไม่เรียกว่าโรงงานหรอกเขาเรียกโกดังค่ะ
โกดัง
<laughs> โรงงานเล็กๆอ่ะ
ก็ใหญ่อยู่นะ
มินิมอลมินิมอลใหญ่เหรอ
ก็ใหญ่อยู่นะ
หรอ
ประมาณนี้
แปดยังเท่าไหร่ละ
อันนี้เก้าแล้วค่ะ
เก้าโอเค
นี่ค่ะ
เก้าสิบ พี พี เอ็ม โอเค
ต่อมาอันนี้
อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะจับเวลานะคะ
พอหรือเปล่าเนี่ย
ปั่นเร็วสองร้อยรอบ
อ๋อหันทำเหมือนแม่ไงไอ อันแรกก็สิบก่อนแล้วค่อยไปเลขหนึ่งใหม่จำได้ไหมคะแม่ที่แม่เคยสอน
อืมอือฮึ ใช่ค่ะอันนี้สิบก่อนได้เต็มหลอดเลย โอเค
แล้วก็ต่อมาทำให้มันสิบถึงสิบก่อน
ค่ะ อ่าถ้าอย่างนี้ขวัญจะลมเข้าเอาใหม่เอาใหม่กดดูดออกไปก่อนคืนคืนลงไปก่อน
ให้แม่ช่วยถือได้ไหมคะ
ถ้ามีลมอ่าค่อยๆแม่เอียงให้
เดี๋ยว
ตุ๊บ
แล้วก็กดให้มันแบบนี้ค่ะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
สิบโอเค แล้วก็อีกหนึ่งนะเพราะอันนี้เป็นร้อยสิบ พี พี เอ็ม อืมเดี๋ยวแม่เอียงให้
เพราะว่ามัน
โอ้พอดีเลย
โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ เอาเมื่อกี้มันไม่เห็น
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้คือบ่อ C ของลูกค้านะคะ ลูกค้าจะมีสองบ่อ บ่อนี้ขุ่นกว่าเนาะขวัญเนาะใช่ไหมที่ของขวัญทำล็อตแรกไปก็มีเดี๋ยวจะเอาให้ดูก่อน
ใช่ค่ะ แต่มันใสกว่าค่ะ
เรามาตั้งทิ้งไว้ตรงนี้ ตะกอนก็จะตกลงมาข้างล่าง เดี๋ยวเรามาวัด turbid กัน ให้ครบเวลา ยี่สิบ นาทีก่อนนะคะ
อ่าแม่แม่จะลง YouTube ใช่ไหมคะ
อืม
อยู่ค่ะพบกับช่องขวัญคิงดอมอีกแล้วนะคะ
<laughs> แม่แม่อัดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วสิบนาทีแล้วโอเคแหละแม่ว่า
อ๋อ นั่นแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็คือปั่นไปเรื่อยๆรอค่ะ
เดี๋ยวมาอัปเดตต่อ
รอ
ก็นึกว่าตอนแรกคิดว่าแม่ไม่ได้ลง YouTube ไงไม่ได้เปิดตัว
อ๋อ เดี๋ยวปิดเอาก็ได้ปิดตัวเลยละกัน <laughs>
นี่คือมันขุ่นมากค่ะ ขุ่นกว่าล็อตล็อตล็อตแรกเลยค่ะ
บ่อแรกใช่ไหมเออของขวัญทำเป็นแล้วนะ
นี่มัน ใช่ นี่แต่อันนี้มันดูแบบอันนี้คือสีเหลือง ตรงนี้คือสีขาวค่ะ มันเหมือนแบบ
อืม
แยก
เราเนี่ยค่อยๆดูก็ได้ว่าว่าว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเริ่มแบบจับตะกอนหรือยังค่อยๆดูเห็นไหมเห็นไหม
จับแล้วค่ะ
ตะกอนก็จะแบบเออโดนจับจับแล้วเดี๋ยวตะกอนมันหนักใช่ไหมคะมันก็จะตกลงมาที่ก้นของบีกเกอร์แล้วเราก็จะดูดน้ำใสเนี่ยออกไปใช้เห็นปะ
เปิดร้านไหมค่ะ
รันไหมคะอ่าโอเควันนี้มาช่วยแม่เป็นยังไงคะ
สนุกค่ะ
สนุกไหมคะจริงๆแล้วว่าจะต้องใส่พวกแว่นตาอะไรอย่างเงี้ยถ้าครบสูตรก็คือถ้าของขวัญต้องใช้โซดาไฟซัลฟูริกหรือว่ากรดเกลือนะแต่ตอนนี้ไม่มีใช้แค่แพ็ค
ขวัญ ขวัญยังเป็นเด็กอยู่ค่ะ
แล้วแพ็คนี้ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์น้อยอ่ะแม่ก็เลยให้ของขวัญใส่แต่ถุงมือแล้วก็ดูแลแบบใกล้ชิดเอาเนาะโอเค
ถุงมือนี้เหมือนถุงมือคุณหมอค่ะ ถุงมือเฮ้ยถ้านี่ไงถุงมือฉีดโควิดค่ะ
<laughs>
ฉีดแล้วฉีดทุกคน ทุกคนต้องไปฉีดยาโควิดด้วยนะคะ
อืม อืม
ฉีดแล้วนะคะ ปิ้ว
อ่าโอเคค่ะงั้นก็คือวันนี้ก็เล็กๆน้อยๆใช่ไหมให้ของขวัญมาลองทำดูนะ
ค่ะ แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะสอนเรียนรู้เรื่องอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ดีไหมว่ามีอะไรบ้าง
จะ เอา
หนึ่งบีกเกอร์บีกเกอร์ก็จะมีบีกเกอร์เล็กๆน่ารักน่ารักอย่างนี้
สอง บิ๊กเกอร์น่ารักมากเล
เออ
ย
แล้วก็ syringe
เซลิง
อ่ะฮะใช่ไหมแล้วมีอะไรอีก
ใช่ค่ะ เออเดี๋ยวเราไปเอามาให้ดูค่ะ
burette burette
อันนี้คือ burette นะคะคือ
หนึ่งร้อย มิลลิลิตร
เดี๋ยวเราเอาให้ดูค่ะ ไม่ต้อง อันนี้นะคะ อีก นี่ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
ไอไซเลนเดอร์ค่ะ
cylinder อ่า
อันนี้คือไอบัว
มีแบบพลาสติกนะ แล้วก็แบบแก้ว
อันนี้คือแบบ อันนี้จะไม่ได้ volume volume อะไรไม่รู้ค่ะ
แล้วก็ volume flask ค่ะ
volume ฟ้าค่ะ ขวดชมพู่ค่ะ
volume ชมพู่ก็ได้ พูดง่ายๆแล้วก็
ตัวรูปชมพู่นี่มันน่ารัก ชอบอันนี้ อุ้ยระวังนะคะ
วันนี้เก่งแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ
อันนี้ก็
เท่ากันนี่คือ
ข้างนอกเขาก็
อันนี้ห้องแลบค่ะ
กำลัง บุกเบิก
ขอดูหน่อยค่ะ
แพ็คของกัน
ไม่มีทางไปค่ะ
<laughs>
อันนี้คือห้องอันนี้คือเดี๋ยวเราจะให้ดูรอบๆห้องนะคะ อันนี้คือประตูฝั่งเข้าค่ะ
ดูเบิกพี่อ๋อยอบรมอยู่นะคะ โอเคค่ะ
แล้วก็อันนี้คือที่ทำเคมีค่ะ เป็นเครื่องค่ะ
อืมอันนี้คือเครื่อง jar test เขาเรียกว่าเครื่อง jar test อืม
jar test เครื่อง jar test แล้วก็นี่ได้
ก็คือการเอาเอาน้ำเสียเนี่ยมาทดลองในบีกเกอร์เล็กๆ
อันนี้มันถังออกซิเจนนะคะ
ไม่ใช่
และนี่คืออุปกรณ์ต่างๆนะคะอ๋อก่อนที่เราทำอันนี้ก่อน
นี่คือ ชุดอุปกรณ์ไตเตรตค่ะเขาเรียก
แต่อันนี้นะคะเราลืมพูดไปเลย
อืม อันนี้คืออะไร
คือแบบเหมือนเวลาเราเอาออกมาใช่ไหมอะ
เขาเรียกว่ากระดาษอะไร
กระดาษ
<laughs> แม่ยังไม่ได้สอน กระดาษลิสมัส
กระดาษลิสมัสนะคะ
เอามาวัดค่าความเป็นกรดเป็น
กด เกลือ
ด่าง
<laughs> กดเกลือ
รู้สึกคุณเธอที่ข้อสอบนี่ตกเลยนะคะเนี่ย
นี่นะคะทุกคนคะ อันนี้คือถ้าเราไปวางในตรงเคมีนะคะ ก่อนที่เราจะปั่นใช่ไหมคะ
จุ่ม test อืม
เราจุ่มค่ะ จุ่มแล้วก็เอาขึ้นเลยนะคะ ให้น้ำมันโดนแล้วก็แล้วมันจะมันข้างใต้ตรงนี้ค่ะ มันจะมีสีใช่ไหมคะ เราก็จะเอามาวัดว่ามันเป็นสีไหน
เทียบตารางเนาะเออ
นี่ค่ะ
อ่าว่า pH มีความเป็นกรดหรือเป็นด่าง โอเคไหมโอเค โอเค เดี๋ยวเวลามันจะนานเกินไปละ
อย่าลืม เพราะตอนนี้กี่นาทีแล้วคะ
สิบสิบสี่แล้วค่ะ
สิบสี่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะคะ จะไม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย กด subscribe เยอะๆ
ย